โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมกวิชพันธ์ในเกม Dynasty Warrior นะครับผมก็ ห่างหายกันไปสนานกับการสุ่มกาชานะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชารหัสหลักกัน30ใบนะครับว่าจะเกลือหรือไม่นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ก็เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด2ใบสุ่มนะครับแล้วก็มีอีก 3,000 ตำลึงนะครับผมก็จะสุ่มได้3ครั้งนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเรทออกดีกว่าครับตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็น ถ้าเป็นตัวละครใหม่ผมอยากได้เป็นสุมาสูนะมันเท่ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดได้ตัวซ้ำก็ขอให้ได้เป็นเตียวเลี้ยวหรือว่า แฮวตุ้นนะเพราะว่าผมจะเอามาทำดาวนะ แล้วก็จูล่งด้วยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีตัวอะไรอยากได้แล้วนะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับผม10ใบแรกนะ ออกตั้งแต่10ใบแรกเลยครับผม อันนี้เป็นตัวละคร SR นะได้เป็นอุยไกแน่เลยนี่ใช่ด้วย โอเค เอายังเขายังเล่นตัวนะครับตัวอะไร ไม่มีทหารกล้าเชิญนะกวนอูปะ กวนอูครับผม ไม่น่าเลย ผมเผลอมองหน้ากวนอูอยู่ก่อนออกกดออกมาสุ่มโอ้โห โอ้โห ก็ดีอยู่นะกวนอูดีอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นไงโอเคไป อีกทีหนึ่งครับผม สีฟ้านะ โอ้ได้เศษครับผมได้เศษซุนเซ็กกับซัวเอี่ยมนะครับเป็นเศษนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันเลยว่าจะได้ตัวอะไรนะ ขอให้ได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่ได้นะครับผม โอ้โหสุมาเจลอีกแล้ว โอ้โห อุ้ยคุ้มอยู่นะเศษที่ได้ออกมาถึงจะได้แค่1เศษก็ได้หลายตัวอยู่นะโอเคเดี๋ยวขอไปฟาร์ม ตำลึงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรามานี่กันใหม่ครับโอเคครับกลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันครั้งสุดท้ายซึ่ง ครั้งนี้นะครับมันจะการันตี SR หรือ SSR นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ SR หรือ SSR นะไปดูกัน สีอะไรเอ่ยสีม่วงนะครับโอเคครับ SR ครับผม ก็เปิดมาด้วยสุมาเจียวแล้วก็ อุยกายแน่นอนครับแบบนี้ นั่นไง อุยกายออก2รอบแล้วนะ โอ้โห ได้มาตัวหนึ่งครับแต่ว่าได้ตัวซ้ำที่ผมไม่ได้ใช้นะก็ ทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่าครับ ผมว่าถ้าเกิดเราไม่อคติเนี่ยแม่งก็ได้อยู่นะเพราะว่าเราได้ตัวซ้ำมาเนี่ยกวนอูได้ทำดาวแล้ว เนี่ยครับผม ทำดาวกวนอูได้แล้วแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่อัพนะผมจะเก็บเศษไว้ก่อน ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากครับผมก็ จบแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม